สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Crown RS-41 คันนี้ทะเบียนแจ้งจอดนะครับ เป็นรถปี 1966 นะครับ จดทะเบียนปี 2509 นะครับ คันใหญ่เลยครับ ไซส์นี้ถือว่าอลังการในสายรถญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวถังสีร่อนแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ ปะผุมาบ้างแล้วนะครับ โดยรวมรถไม่ผุนะครับ แต่ก็จะมีผดขึ้นเป็นสนิมบ้างนะครับ ตามอายุรถนะครับ รถปี 2509 นะครับ ตอนนี้ก็ 56 ปีเข้าไปแล้วครับ อันนี้กระจกนะครับ เลนส์ดูไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ มือเปิดยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับ ของเดิม คอนโซลเดิมพวงมาลัยไม่เดิมนะครับ ของ KE 30 เบาะนั่งได้ไม่ขาด เบาะหลังมีขาดตรงนี้หน่อยนะครับ ผ้าหลังคาแบบนี้นะครับ รถขับไกลได้นะครับ ความร้อนปกติน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ วางเครื่อง 2L มาใหม่ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ผมทดสอบขับมาร่วมๆ200 กิโลปกติดีครับ ที่สำคัญคันนี้แอร์หนาวด้วยนะครับ เห็นสภาพรถเก่าๆแบบนี้แอร์หนาวนะครับพวงมาลัย power ด้วยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ลองขับขี่ดูครับ มีกันสาดเพนกวินแบบนี้ครบทั้ง 4 อันนะครับ หลังคาที่เห็นรอยสนิมนี่มันเป็นแค่ผิวๆด้านบนนะฮะ มันไม่ได้ผุทะลุลงไปนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ พื้นหลังสวยนะครับ แอร์เย็นนะครับ วิทยุเปิดมีไฟติดนะครับ แต่ไม่ดังนะครับ ไปลองไล่เล่นดู เกียร์บุหรี่เปิดได้นะครับ สวยครับโดยรวม ขับได้ปกติครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ฉีดน้ำกระจกยังได้เลยครับ รถขับได้ปกติเลยนะครับ มี 5 เกียร์นะครับ พอลั่นๆหน่อยครับ ช่วงล่างใช้ได้ เบรกใช้ได้นะครับ เอาไปทำต่อหรือจะขับสภาพนี้ก็ได้นะครับ เพราะเข้ามานั่งข้างในแล้วแอร์เย็นปกติเลยครับ ทะเบียนแจ้งจอดนะครับ เอ เอกสารเล่มมีครบนะครับ เอาไปจดใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Toyota Crown RS-41 คันนี้ ปีลึกมากครับสำหรับ Toyota Crown สวัสดีครับ